สวัสดีครับพบกับช่าง ToyTrick นะครับคลิปนี้นะครับไม่รู้ว่าทำคลิปช้าไปหรือเปล่านะครับมันมีการเปิด pre นะครับตัว Optimus KO นะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยน่าจะรออยู่แล้วก็หลายๆคนผมคิดว่าน่าจะไม่รู้ว่ามันมีการทำตัวนี้ออกมานะครับใครที่ตามช่องอยู่ก็น่าคือผมอยากให้รู้ว่ามันมีตัวนี้ออกมาจะได้เป็นทางเลือกในการเก็บพวกงานพวกนี้นะครับเพราะว่าอย่างผมเนี่ยส่วนหนึ่งคือผมเสียตัว Optimus เนี่ยร่างนี้ที่เป็นงานแท้ให้กับการรวมร่างกับ Jetfire แล้วนะครับคือผมก็อยากได้ตัวร่างนี้มายืนให้มันครบๆใช่ไหมนะครับก็ตัวนี้มันเป็นตัวเลือกที่ดีตัวหนึ่งนะครับสำหรับงาน KO เพราะว่าเขาเปิด pre กันที่ราคาไม่ข้าม 3,000 นะครับราคาอยู่ประมาณคือถูกกว่า 3,000 แหละแต่ว่าผมก็บอกแบบบอกกลางๆไว้ก่อนไม่ข้าม 3,000 แน่นอนนะครับมีการเปิด pre ไปแล้วแต่ว่าคลิปนี้ผมทำสักวันที่ 30 เลยจริงๆเขาเปิดกันมาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับไม่รู้ว่าปิดไปหรือยังนะครับในส่วนของงาน KO เนี่ยมันจะมีจุดที่มันแตกต่างกับงานแท้นะครับที่ผมมองเห็นตอนนี้นะคือดูจากรูปเหมือนกันแหละทุกคนก็ดูจากรูปเพราะว่ายังไม่มีใครได้จับงานจริงนะครับนอกจากคนที่อยู่ทางจีนนะครับจุดที่มันมีความต่างกับงานแท้คือในส่วนแรกคือเรื่องสีนะครับเรื่องสีเนี่ยนะครับตาม body part เกาะเขาต่างๆเนี่ยไม่ได้มีการทำ weathering ไม่ได้ทำรอยถลอกมานะครับแล้วก็ไม่ได้มีการทำคราบตามชิ้นโครงมานะครับจะเป็นหุ่นที่แบบดูใหม่ๆหน่อยนะครับแต่ว่าในส่วนของสีหลักที่เป็นตัวงาน original สีน้ำเงินนะครับสีลายเพลิงสีแดงอะไรพวกนี้เขาทำมาครบสีโครงในทำมาครบแต่ว่ามันขาดการลง detail ในส่วนของการทำให้มันสมจริงอย่างพวกรอย weathering นะครับรอยถลอกนะครับรอยเป็นพวก dry brush นะครับปัดให้มันเป็นรอยเงาๆปัดให้มันดูมีความสมจริงมีการถลอกอะไรเหมือนหุ่นจริงๆเนี่ยในส่วนเนี้ยเขาไม่ได้ทำมานะครับอันนี้คือในส่วนที่มันต่างกันนะส่วนแรกนะครับที่ body หุ่นและอีกจุดหนึ่งคือเขาจะแถมเท้ามาให้นะครับ2อันไอ้2คู่นะครับเท้าที่มันมากับตัวหุ่นนะครับกับเท้าที่เขาแถมมาเนี่ย detail ตรงปลายเท้ามันจะต่างกันนะครับดูดีๆมันจะมีความต่างกันอยู่นะครับใน2ชิ้นนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของอาวุธเนี่ยให้ปืนมา1คู่นะครับก็ detail ก็จะต่างกับงานแท้ประมาณหนึ่งเลยนะครับงานแท้เขาจะมีการทำ weathering ทำ dry brush มานะครับแล้วก็ในส่วนของมีดนะครับมีดก็เหมือนกันนะครับไม่ได้ทำรอยมาคือเป็นหุ่นออกมาใหม่จากโรงงานทั้งคู่คือ feel เหมือนหุ่นเกิดใหม่จากโรงงานเลยนะครับแล้วก็จะมีของแถมคือมีเป็นกระจกข้างเกาะตรงกระจกข้างที่เขาติดอยู่ข้างๆหน้าอกนะครับก็จะมีมาให้1คู่นะครับแล้วก็จะมี part ปากสำหรับเปลี่ยนนะครับกับตัวหน้าของ Optimus ที่มันจะมี2โหมดโหมดเปิดปากกับปิดปากนะครับมาให้1ชิ้นก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของอุปกรณ์ที่เขาให้มามันก็จะมีความต่างกันอยู่นะครับและอีกจุดหนึ่งอันนี้คือสำคัญเลยคือเขาไปแก้นะครับในส่วนมือนะครับจะเห็นว่าในรูปเนี่ยมันไม่มี part มือมาแบบพวกงาน DLX งาน DLX เนี่ยนะครับใครที่เล่นงาน DLX อยู่น่าจะรู้ว่าเขาจะให้แทบจะทุกตัวเลยทุกตัวเลยดีกว่านะครับให้เป็นมือ fix มานะครับเป็นมือที่เป็นวัสดุยาง PVC มานะครับเป็นมือ fix ท่ามาท่า action ท่าจับปืนท่า relax อะไรแล้วแต่นะครับแต่ว่าตัวงาน KO เนี่ยเขาทำมาเป็นมือที่มันสามารถขยับได้ทุกนิ้วนะครับจะเห็นว่าที่มือเนี่ยตรงด้านข้างจะเห็นเป็นแกนเหล็กอยู่นะครับฝังอยู่เข้าใจว่าน่าจะเป็นมือขยับได้ทุกนิ้วนะแต่ว่าถ้าเกิดมาแล้วเป็นมือยาง PVC ก็ว่าผมไม่ได้นะเพราะว่าผมก็ดูจากที่รูปที่ทุกคนเห็นเหมือนกันนั่นแหละนะครับแต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นมือที่ สามารถขยับได้ทุกนิ้วมานะครับในส่วนนี้นะครับและอีกจุดหนึ่งนะครับอันนี้คือการ pre เนี่ยมันก็คือวัดดวงนะยังไม่มีรีวิวออกมานะครับทางต่างประเทศทางจีนเนี่ยผมก็ยังไม่เห็นรีวิวนะคือมันต้องวัดดวงในส่วนของจุดขยับข้อต่อนะครับจุดยังไงเนี่ยมันก๊อปมาจากตัวงาน ThreeZero แน่นอน 100% แต่ว่าในส่วนของจุดขยับนะครับข้อต่อความแข็งแรงเนี่ยนะครับต้องไปวัดดวงเอานะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ครั้งแรกที่มันมีการ KO ตัวงานจาก ThreeZero นะก่อนหน้านี้มันมีเป็นตัว B นะครับ B5U นะครับตัวนั้นเนี่ยผมค่อนข้างชอบแต่ว่าผมไม่ได้ติดไม่ได้สะสมงาน Bumblebee ไงก็เลยไม่ได้เก็บแต่ว่าพูดถึงความโอเคของมันเนี่ยนะครับคุณภาพของมันผมว่าใช้ได้นะครับข้อต่อแน่นทุกจุดเลยนะครับเผลอๆจะแน่นกว่างานแท้ด้วยคือแน่นบางจุดแบบไม่กล้าขยับเลยอะไรแบบนั้นนะครับแล้วก็ในส่วนของไฟนะครับไฟระบบไฟของเขาเนี่ยของงานแท้จะมีที่อันนี้ถ้าเกิดผิดขออภัยนะเพราะว่าผมรีวิวไป2ปีกว่าแล้วที่ลูกตาเนี่ยของตัว Bumblebee เนี่ยมันจะมีไฟ LED อยู่ในส่วนของงาน 5U เนี่ยไฟเหมือนจะสว่างกว่านะครับไม่ได้สว่างกว่าแบบน่าเกลียดเหมือนพวกงานจีนที่มันตาเป็นผีนะคือมันสว่างกว่าในส่วนที่มันถ่ายรูปสวยนะครับสว่างกว่าในส่วนที่มันสามารถถ่ายวิดีโอแล้วมันมีไฟเห็นชัดเจนนะครับแล้วก็ในส่วนปืนนะครับที่ติดที่มือเหมือนจะติดไฟด้วยเหมือนงานแท้จะไม่มีมั้งอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ถือว่าดีอ่ะนะครับถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับแล้วราคาถูกรู้สึกตัวนั้นอยู่ราคา 2,000 กว่าๆนะครับคือพยายามคิดว่าถ้ามันเป็นงานค่ายเดียวกันนี่คือดีมากแล้วนะในส่วนของข้อต่อทำไมถึงต้องกังวลในส่วนของข้อต่อจุดหนึ่งคือถ้าข้อต่อมาหลวมนะครับยืนยากนะครับอีกจุดหนึ่งคือสำหรับผมที่จะเอาไปรวมร่างแทนกับตัวงานแท้ถ้าเกิดผมได้ตัวนี้ออกได้ตัวงาน KO มานะครับแล้วข้อต่อดีเนี่ยผมจะเอาตัวงาน KO เนี่ยไปใส่นะครับไปใส่แทนงานแท้แล้วเอางานแท้ออกมานะครับเพราะว่างานแท้ detail พวกการทำสีเนี่ยมันสวยกว่านะครับเราไม่ต้องทำอะไรแล้วแต่งาน KO เนี่ยเอาไปใส่รวมร่างเลยนะครับแล้วก็ไปรวมร่างกับ Jetfire นะครับแต่ว่าอันนี้คือต้องข้อต่อดีนะเพราะว่า Jetfire เนี่ย part เขาค่อนข้างที่จะหนักนะรวมทั้งตัวใครที่มีงาน Optimus รวมร่างกับ Jetfire อยู่น่าจะรู้ว่า part มันหนักนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งคือในส่วนที่เป็น part ของ Jetfire เนี่ยใครที่มีงานอยู่น่าจะรู้ว่าบาง part ของเขาเนี่ยนะครับมันแค่แปะไว้เฉยๆนะครับมันไม่ได้มีการเข้าล็อกอย่างแน่นหนาในส่วนของ part ยิ่งช่วงขาเนี่ยนะครับคือมันเป็นการแปะไว้นะครับแปะตรงล้อบ้างแปะตรงข้างขาบ้างนะครับมันไม่ได้แบบเข้าแบบก็แบบล็อกแน่นหนานะครับคือถ้าเกิดเป็นงาน KO เนี่ยมาข้อต่อดีแต่ว่าเอาไปรวมแล้วแบบหลุดง่ายต้องกาวอันนี้ก็ไม่น่ารวมนะเพราะว่ามันดูแปลกๆนะครับแล้วมันก็จะเสียหายในส่วนของ part ด้วยมันจะดูไม่สวยเวลาโดนกาวโดนอะไรพวกนี้นะครับต้องดูแบบละเอียดเลยนะครับคือผมตั้งใจจะเอาตัวงาน KO ไปรวมร่างแทนแล้วเอางานแท้ออกมานะครับแต่ว่าถ้าเกิดเอาไปรวมร่างแล้วไม่ work ข้อต่อไม่ดีรวมร่างไม่ได้นะครับรวมร่างแล้วหลุดง่ายนะครับก็เอามาทำอีก2ร่างที่ผมเล็งไว้นะครับผมไปดูผมจะตามพวกกลุ่มต่างประเทศอยู่ที่เขาทำพวกงาน custom มันจะมีคนเอาตัวงานแท้ผมก็ว่าน่าจะเป็นงานแท้แหละ เพราะว่า KO ยังไม่ออกตอนที่รูปนี้มันออกมานะครับเป็นตัวงานแท้เนี่ยเขาไปเปลี่ยนพวก part นะครับ part ตรงหน้าอกเนี่ยนะครับเปลี่ยนให้มันเป็นภาค detail ของภาคที่ Optimus เข้าไปหลบในโรงรถอ่ะนะครับสวยมากนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแหละนะครับทำสวยขนาดนี้ผมไม่ค่อยเห็นจะเห็นเป็นงานนี้แหละนะครับค่อนข้างที่จะสวยมากเป็น เป็นงาน custom ของต่างประเทศนะครับและอีกร่างหนึ่งนะครับเป็นที่เป็นเกาะกล้ามท้องเป็นกล้ามท้องนะครับเป็นอันนี้ผมเห็นมีคนไทยทำแล้วเป็นตัวปริ้น 3D นะครับทำสีมาแล้วก็เปลี่ยน part ตรงท้องนะครับก็ได้อีกร่างหนึ่งนะครับซึ่งสวยสวยทั้งคู่เลย ถ้าเกิดเอามาแล้วไม่ work นะครับหมายถึงเอาไปรวมร่างกับเจ็ตไฟไม่ work นะครับก็เอามาทำเป็นร่างพวกนี้ไปยืนเท่ๆไปนะครับอย่างน้อยเนี่ยข้อต่อคงไม่ได้แย่ขนาดแบบหลวมขาห้อยอะไรพวกนี้คงไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับอันนี้คือเดา นะครับคือตั้งความหวังไว้นะครับขอให้ไอ้ part ข้อต่อมันดีเนี่ยผมว่ามันจะ work มากและคิดว่าน่าจะมีคนหาเยอะนะครับเพราะว่าค่อนข้างสวยนะครับราคาไม่แพงด้วยราคาอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 3,000 ถ้าที่ผมเห็นตอนนี้คือมี TK Toy แล้วนะครับเปิด pre แต่ว่าน่าจะปิดแล้วเพราะว่าจำนวนเขาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับน่าจะรับไม่ไหวแล้วนะครับอีกเพจหนึ่งที่ผมเห็นเปิด อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขายินดีจะให้ผมพูดชื่อหรือเปล่าผมก็ใบ้ชื่อให้แล้วกัน คิดว่าเปิดพูดชื่อไปคนน่าจะรู้ เพราะว่าเพจที่ขายพวกงาน Metal Build จีนขาย Transformer มีอยู่ไม่กี่เพจหรอกนะครับก็เพจที่ขึ้นต้นด้วย B นะครับตัว B อันนั้นเขาก็เปิดนะครับแล้วเหมือนยังน่าจะยังพอรับไหวนะครับลองไปแชทดูนะครับตอนนี้เพจไอตอนนี้ที่คลิปลงเนี่ยมันวันที่ 30 เข้าไปแล้วของ TK Toy เนี่ยอาจจะไม่ได้แล้วนะครับก็ผมก็ชี้เป้าให้นะครับลองไปดูที่เพจขึ้นต้นด้วยตัว B แล้วกันนะครับอาจจะยัง pre ได้อยู่ ก็รอแล้วกันนะครับยังไงตัวนี้ผมรีวิวแน่นอนเต็มๆแน่นอนเพราะว่า pre ไปถึง 2 ตัวนะครับยังไงมีรีวิวแน่นอน แต่ว่าสำหรับคนที่แบบเล็งๆอยู่เนี่ยถึงเวลาจริงๆ อาจจะสั่งใหม่ไม่ได้ก็รอมือ 2 แล้วกันนะครับเพราะว่าของพวกนี้มันซื้อง่ายขายคล่องอยู่แล้ว โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ